ปกป้องแบบครบถ้วนด้วย สาม อย่างนี้ เคลือบเซรามิก ติดฟิล์มใสกันรอย แนวปะทะ และพ่นกันสนิมจุดเสี่ยง วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Aion Y คันนี้เข้ามาใช้บริการกับเราทั้งหมด สาม รายการ รายการแรกก็จะเป็นเคลือบเซรามิกรับประกัน สาม ปี ซึ่งเกรดนี้เนี่ยเราก็จะมีการเตรียมผิวแบบ พี ซี เอส ให้ ก็จะทำให้รถเงาขึ้นในระดับหนึ่ง หลังจากมีการเตรียมผิวแบบ พี ซี เอส แล้วเนี่ย เราก็จะลงน้ำยาให้ทั้งหมดถึง สาม ชั้น ก็จะแบ่งเป็น base coat สอง ชั้น แล้วก็ตัว top coat อีก หนึ่ง ชั้น เคลือบเซรามิกเกรดนี้เรารับประกันให้ถึง สาม ปีเต็ม การบำรุงรักษาหลังการเคลือบเนี่ยเราก็จะมีค่าใช้จ่ายครั้งละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าจะเข้าตอนไหนก็ได้ในระยะเวลา สาม ปี ตัวที่ สอง ก็จะเป็นในส่วนของการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะ ฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะก็จะมีฝากระโปรงหน้า กันชนหน้า แล้วก็ไฟหน้า ฟิล์มใสกันรอยเกรดนี้ก็จะเป็นฟิล์มใสกันรอยที่เป็นตัว ที พี เอช นะครับ อายุการใช้งาน สอง ปี หลังจาก สอง ปีเนี่ยฟิล์มหมดอายุเราลอกทิ้งให้ฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าใช้เกินเราก็จะมีค่าใช้จ่ายในการลอก เพราะฉะนั้นเราจึงแนะนำว่าถ้าหมดอายุปุ๊บก็ลอกทิ้งเลย เพราะว่ามันอาจจะทำลายเนื้อสีได้ ถ้าใช้เกินไปในระยะเวลาที่นานมากเกินไป เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการเก็บขอบงานฟิล์มกันดีกว่านะครับ step การทำงานของเราก็คือตรงไหนพับได้เราพับ ตรงไหนชิดได้เราชิด เราเริ่มต้นด้วยที่ฝากระโปรงนะครับ ก็นี่เห็นไหม ตามขอบเห็นไหม ตรงมุมตรงเนี้ย ปกติถ้าทั่วไปเนี่ยเขาก็จะตัดเว้าขึ้นมาด้านบนนะครับ แต่ว่าของเราเนี่ย เราเก็บไว้ด้านล่างนะครับ ชิดขอบเลยนะครับ ด้านตรงนี้ก็เราชิดขอบด้านบนเลยนะครับ จะมองแทบไม่เห็นขอบฟิล์มเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงกันนะครับ ว่าเราเก็บงานให้แบบไหนนะครับ ซึ่งเราจะไม่เหมือนกับ ทั่วไปที่เขาตัดเป็นซอยที ตัดแบบซอยทีๆแล้วมันทำให้ดูสกปรกนะครับ แต่ว่างานของเราจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม การเก็บขอบของเราสวยงามนะครับ เราเก็บให้แบบนี้เลย step การทำงานของเราก็จะเป็นแบบนี้ทุกคันนะครับ แล้วก็ เรามาดูที่ไฟกันนะครับ ก็อันนี้นะครับ เห็นไหม เรามองแทบไม่ออกเลยนะครับว่า เรามีฟิล์มอยู่ด้วย เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ เห็นไหมตรงขอบตรงนี้ เห็นไหมครับ เราเก็บไว้ตรงนี้ นี่ครับ ก็จะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เห็นไหมครับ เรามองไม่เห็นขอบฟิล์มเลย เพราะเราพับไว้ด้านในนะครับ ในส่วนของตัวโลโก้ ตัวโลโก้ตรงนี้เราก็ติดให้หมดนะครับ แล้วก็ ป้ายทะเบียนนะครับ กันชนหน้าเนี่ยเราก็จะติดเป็นสองชิ้นนะครับ ก็จะมีชิ้นนี้หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ชิ้นที่ตัวเป็นป้ายทะเบียนเนี่ยอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เราก็ จะพับเก็บหมดนะครับ เห็นไหม ชิ้นส่วนของป้ายทะเบียนตรงนี้เราจะไม่เว้นนะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียนตรงนี้เราจะไม่เว้นเราจะติดให้หมดทั้งชิ้นเลยนะครับ แล้วก็มาพับเก็บขอบเอาแล้วพับขอบข้างนี้เอานะครับ แล้วส่วนที่เหลือเราก็เก็บล็อกขอบไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวที่สามที่คันนี้มาทำกับเราก็คือพ่นกันสนิมจุดเสี่ยงช่วงล่างพ่นกันสนิมจุดเสี่ยงช่วงล่างเนี่ยก็จะพ่นแค่ปีกนกตัวโครงล้อต่างๆนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้พ่นตัวถังให้ ถ้าใครอยากได้มากกว่านี้อยากได้แบบ full option เราก็มีการเพิ่มงบได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะจบที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ถ้าเกิดใครไม่เอากันชนหน้าเนี่ยก็จะอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น สำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามรายละเอียดได้ทาง inbox ที่เพจร้านบ้านน้ำอิงออโต้สปานะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม สาม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ